ทากายามะ cover
ครับ ออร่าแผ่มาจากฮินาตะ เหมือนตอนแรกที่เจอหมอนั่นไม่มีผิด การปรากฏตัวที่ยากจะต่อต้านได้ในช่วงคับขัน ฉันอยู่ตรงนี้ ส่งบอลมาให้ฉันที หมอนี่บอกแบบนั้น
สำเร็จ
เขากำลังบิน
ไม่สนหรอกว่าจะมีปฏิกิริยาเร็วแค่ไหน ยังไง lead block ก็ไม่มีทางตามทัน
นะครับที่จบไปนะครับ ก็เป็นการ์ตูนเรื่องไฮคิวนะฮะตอนนี้ก็มี4ภาคละไฮคิว1ถึง4ซีซั่น4นะฮะ SS4 นะครับการ์ตูนเรื่องนี้มีชื่อเสียงมากนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นนะครับ ตัวครูเองก็ติดตามครูก็ดูทั้ง4ภาคเลยนะฮะ มันเป็นการ์ตูนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนญี่ปุ่นนะครับทำให้ วงการวอลเลย์บอลของญี่ปุ่นมีการพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะฮะ ตัวละครในเรื่องนี้นะครับ ก็เป็น ฮินาตะ จะเป็น เด็กตัวเล็ก แต่มีความรักในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ พยายามทำทุกอย่างพยายามฝึกฝนนะครับ ยอมทุกอย่างจน ก้าวมาจนถึงจุดสูงสุดนะครับ ในขณะนี้ กีฬาโอลิมปิก นะครับ กีฬาโอลิมปิกที่จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ทีมนักกีฬา วอลเลย์บอลชายของญี่ปุ่นก็ได้เข้าร่วมการแข่งขัน ตอนนี้นะครับ เท่าที่ครูตามติดตามมา เข้ามาจนถึงรอบ4ทีมสุดท้ายแล้ว เขามี การ์ตูนเรื่องนี้เป็นคอยสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมมาตลอดนะครับ คุณถ้านักเรียนไปติดตามข่าวนักเรียนจะรู้นะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆก็เข้ากันมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเรียนเลยแล้วกัน เดี๋ยวมาเข้ามาอีกหนึ่งคนนะครับ นะครับวันนี้ เราก็จะมาเรียนกัน ในรายวิชาวอลเลย์บอลนะครับ โดยมีครู นะครับวันนี้จะมาสอนเองนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการทักษะการเล่นสองมือล่างซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญและจำเป็นที่สุดนะครับในกีฬาวอลเลย์บอล นะครับโดยครูจะมีสื่อการสอน นวัตกรรมที่ครูผลิตขึ้นมาเองนี่แหละนะครับคนในสื่อคนในวิดีโอในวิดีทัศน์ก็จะหล่อประมาณเดียวกับครูนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า สวัสดีครับผมนาย Danuphol Udomrat นะครับเป็นครูพละศึกษาโรงเรียนปากท่อวิทยาคมนะครับวันนี้
วันนี้
เสียงชัดภาพชัดไหมครับลูก
ก็จะมาสอนในวิชาวอลเลย์บอล
ถ้าชัดช่วยตอบมาในช่องแชทหน่อยครับ
ชัดค่ะชัด
ชัดค่ะ
ชัดใช่ไหมโอ้ขอบคุณมากเลยเปิดไมค์คุยกันได้นะครับ
ค่ะ
นะครับทักษะแรกที่เราจะมาเรียนกันนะครับในกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ เบื้องต้นเลยก็คือ ลูกสองมือล่างนะครับหรือลูก under นั่นเองนะครับสองมือล่าง ทำยังไงนะครับมาดู นะครับ ระยะความกว้างของขานะครับจะเท่ากับหัวไหล่นะครับมีเท้านำเท้าตามเล็กน้อยอาจจะซ้ายนำขวา หรือขวานำซ้ายนะครับเล็กน้อย ต่อไป การย่อนะครับต้องมีการย่อนะครับเพื่อ รักษา balance ของร่างกายนะครับ ย่อเล็กน้อยไม่เยอะจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ตึงจนเกินไปนะครับเล็กน้อย ต่อมาแขนนะครับตั้งแต่การจับนะครับการจับมีด้วยกันสองแบบแล้วแต่ถนัดนะครับแบบแรกแบบแบ ประสานกันนะครับและกำอย่างนี้นะครับ แบบที่สองแบบกำนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ที่นิยมใช้จะใช้แบบแรกนะครับเพราะว่าหน้าสัมผัสลูกมันจะกว้างกว่า ปุ๊บแขนหัวไหล่ห่อนะครับบีบขึ้นมาบีบลงมานะครับต่อไปขั้นตอนในการ under นะครับ ตีขึ้นมานะครับพร้อมกับหัวเข่าส่งนะครับ ส่งขึ้นมานะครับลูกจะได้ balance ถ้าเราอยากให้ลูกไปทิศทางตรงนะครับแขนตั้งฉาก กับพื้น ถ้าเกิดว่าอยากให้ไปทิศทางข้างหน้า เอียงลงมาเล็กน้อย ส่งไป ส่งไปถ้าอยากให้ไปด้านข้าง ส่งไปครับ ส่งไป โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูการปฏิบัติจริงกันนะครับ เริ่มต้นนะครับของการฝึกสองมือล่างนะครับ หรือการ under นะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ให้ปฏิบัติตามครูดังนี้นะครับ1จับ1 2จับ นะเพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ1 2 3จับนะครับ เพิ่มจำนวนไปเรื่อยๆนะครับ เราจะสร้างความค่อยๆสร้างความเคยชินไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับ1 2 3 4จับนะครับแล้วทีนี้ลองดูนะครับ ต่อเนื่องไปเลยไม่ต้องจับแล้วนะครับ ว่าได้เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับเอาไว้เตรียมเลข9นะครับ เลขสวยเลขมงคลนะครับไปเท่านี้พอนะครับ ครับผมนะครับ นักเรียนก็เห็นการ under หรือการเดาะเบื้องต้นไปแล้วนะครับ เมื่อกี้เป็นการเดาะคนเดียวใช้ฝึกคนเดียวที่บ้านก็ได้นะครับ under ไปเรื่อยๆนับจำนวนครั้งให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อสร้างความเคยชิน แต่ถ้าหากมีการแข่งขันจริง นักเรียนสามารถ under คนเดียวได้ไหม นะครับ ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการฟาวล์เพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง under ให้เพื่อน เดี๋ยวต่อไป ครูจะมาสอนฝึกการ under คู่ ไปนะครับจะเป็นการ under คู่ ครับยืนห่างกันประมาณ 2-3 เมตรนะครับ นะครับ under อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะครับ นะ อยู่บ้านนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนก็ไปชวนแม่มาเล่นนะครับ ชวนน้องมาเล่น นะครับ หรือชวนเพื่อนข้างบ้านมาเล่นนะครับ สามารถฝึกได้ ครูก็ขอจบการสอนนะครับ ทักษะการ ใช้สองมือล่างนะครับ ของกีฬาวอลเลย์บอลหรือการ under นั่นเองนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าครูหวังว่านักเรียนอยู่บ้านนะครับ ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ก็มีเวลาว่างพยายามออกกำลังกายนะครับ เล่นที่บ้าน เพื่อรักษาสุขภาพของตัวเองนะครับ ขอบคุณครับ เขาจบไปแล้วนะครับ สื่อการสอนหรือคลิปวิดีโอนะครับ ที่ครูได้ทำขึ้นมาเองนะครับ อาจจะไม่ดีนักไม่เหมือนนักกีฬาทีมชาติ ไม่เหมือนนักกีฬามืออาชีพนะครับ แต่ครูก็พยายามที่สุดนะครับ เพื่อนักเรียนที่ครูรักทุกคน <laughs> จะไม่กดหัวใจครูหน่อยเหรอ <laughs> เอานะครับ วันนี้ครูก็จะมี โอ้กดมากันเต็มเลยวันนี้ครูก็จะมีนะครับคำถาม ท้ายคาบนิดหน่อยนะครับ กติกา เดี๋ยวครูจะบันทึกเทปไว้แล้วก็ จะไปตามให้คะแนนทีหลัง กติกานะครับ ถ้านักเรียนคนใดจะตอบ ให้เปิดไมค์ กดยกมือเปิดไมค์บอกชื่อชั้นเลขที่ของตัวเองแล้วก็ตอบนะครับ สามารถตอบเหมือนกันได้ตอบซ้ำกันได้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ ทักษะใดที่สำคัญที่สุดในการเล่นวอลเลย์บอลครับ ตอบได้นะครับ ตอบได้เลย ทักษะใดครับนักเรียนที่เราเรียนกันอยู่วันนี้คือทักษะอะไรครับ
Under
บอกชื่อเลขที่ด้วยครับ
Under ค่ะ
นฤพร25ค่ะ
วิชุดาค่ะ
กนกวัน
ชัยวัฒน์โพธิ์ทองครับชัยวัฒน์โพธิ์ทอง
กนกวันยายคี
Under อิทธิพรอาจารย์
7ค่ะ
Under ชัยวัฒน์โพธิ์ทองครับ อาจารย์เปิดไมค์ครับ อาจารย์เปิดไมค์ครับ
ได้เปิดไมค์นะ
เอาใหม่ครับช้าๆนักเรียนคุณลืมเปิดไมค์ช้าๆนะครับคนแรก
Under มณี
มณีรัตน์ครับ
Under นฤพรค่ะ
Under วิชุดาค่ะ
กนกวันค่ะ
Under ชัยวัฒน์ครับผม
Under อิทธิพรอาจารย์
คำถามต่อไปนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วคำถามต่อไปคือ การจับมือในการ under บอลหรือการเล่นสองมือล่างเนี่ย การจับมือมีกี่แบบครับ
สองแบบ
สองแบบ
นฤพร
แบบ
สองแบบ
วิชุดา
ค่ะ
อิทธิพรสองแบบอาจารย์
ครับขอชื่อชัดๆด้วยนะครับ เดี๋ยว
สองแบบและ
สองแบบ
ชัยวัฒน์
นะ
สองแบบกนกวันค่ะ
อิทธิพรสองแบบ
พรค่ะ
สองแบบชัยวัฒน์ครับ
สองแบบลักษิกา
ถ้าเกิดครูจะถามลึกเข้าไปนะครับ ว่ามีแบบใดบ้างสองแบบเนี่ยมีแบบใดบ้างหนูตอบได้ไหมจำได้ไหม
แบบแบน
แบบแบนประสานมือกับแบบ
กลม
ก
มือค่ะ
แบบกำมือ
แบบกลมวะ
ที่ได้รับการนิยมนี่แบบไหนครับลูก
แบบมือ
แบบ
แบบ
แบบแบมือนะครับ เพราะว่าหน้าสัมผัสจะกว้างกว่า โอเค ต่อไปนะครับ ข้อสุดท้ายเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวข้อสุดท้าย การยืนนะครับ การยืนในการเล่นสองมือล่าง หรือการ อันเดอร์บอลนะครับ เท้าควรมีความกว้างนะครับ มีความห่างกันขนาดไหนครับ
ไหล่นะหรือ
ไหล่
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 ค่ะ
นี่ไม่ได้เฉลยไม่ได้ใบ้อะไรเลยนะฮะ
ช่วงไหล่ค่ะ
ช่วง
กนกวัน
ไหล่
โอ้นักเรียนรบกวนไปตบกันไปเคลียร์กันมาให้ดีก่อนนะครับ ฟังชื่อไม่รู้เรื่องเลยครับผมเอาไหมครับ
นัชชาค่ะ
ไหล่วิชดาค่ะ
ไหล่
ช่วง
ไหล่นะหมดค่ะ
ช่วงไหล่ชัยวัฒน์ครับผม
ค่ะ
ไล่กันนิกาค่ะ
ไล่กนก
อิทธิพร
ค่ะ
เอ้า
ไหล่มณีรัตน์ค่ะ
10
อิทธิพรปัก
9 8
เดี๋ยวพูดไปดิ
อิทธิพรเท่าไหร่ขนาดเท่าไหร่
เท่าไหร่อ่ะ
แล้วเท่าไหร่อ่ะ
แล้วเท่าไหร่
ล่ะ
8แล้วมันเท่าไหร่วะ7 6 5
นี่นับอะไรอ่ะ
นับถอยหลังครับจะหมดเวลาตอบคำตอบเลยครับ
อ๋อหนูตอบไปแล้ว
3 2 1หมดเวลานะครับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวครูจะลงลิงก์แบบทดสอบหลังเรียนนะครับในบทเรียนของอาทิตย์ที่แล้วกับบทเรียนนี้ก็คือการสร้างความคุ้นเคยกับวอลเลย์บอลและการเล่นสองมือล่างวอลเลย์บอลหรือการ under นะครับ10คะแนนเป็นคะแนนเก็บเต็ม10คะแนนนะครับสักครู่นะครับ
แบบ
เดี๋ยว วันนี้นะครับ ก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ พบกันใหม่ในอาทิตย์หน้ากับรายวิชาวอลเลย์บอลนะครับ สุดท้ายนี้ครูขอบอกไว้คำหนึ่งว่า รักนะ จุบจุบม.5
เอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ไม่คิดจะจุ๊บกับครูบ้างเหรอ
ครูคะอยากเรียน
โอเค
อยากเรียนกับครูตลอดเลยค่ะ
ได้จัดให้มี
อะไรนะ จัดให้มีคืออะไรอาจารย์
เดี๋ยวจัดให้ไงจัดให้จัดให้เดี๋ยวจัดให้
อ๋อ
หนูยังอยู่กับครูอีก2 ปีนะลูกเดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าก็มีสลับไปที่ครูฝึกสอนบ้างที่ครูบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดนักเรียนเรียนกับครูนักเรียนจะได้ทั้งความรู้และความรักนะฮะ
เฮ้ย
โอ้โหสุดจับ
ขอดูวอลเลย์บอลก่อนดีกว่า
วอลเลย์บอลไหนครับการ์ตูนเหรอ
เปล่าวอลเลย์บอลโอลิมปิก วอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์
อ๋อวอลเลย์บอลหญิงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปติดตามดูนะครับ ตอนนี้ก็เลิกลากันไปแล้ว5-6 คน นะครับ อ่ะ วันนี้ครูขอจบการ สอนนะครับ โดยการใช้มีดนะครับ สอนออนไลน์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะครับ อย่าลืมลงชื่อนะลูก ครับ สวัสดีครับนักเรียน
อาจารย์ลงชื่อที่ไหนอะ
ลงชื่อในช่องแชทเนี่ยครับ ในแชทในเม้นต์เนี่ยครับ ลงชื่อชั้นเลขที่ไว้ได้เลยครับ
เรียบร้อยจ้ะ
โอเคครับรอบเสิร์ฟเธอ แพ้กัน
ครับ ครบแล้วนะครับ ลงกันครบแล้วนะครูจะปิดละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ